พวกเรา อบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดิน สิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อ พอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
พวกเรา อบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดิน สิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อ พอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์ สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบาน มีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรัก รอยยิ้มเรามอบให้กัน
ก็ไม่ไว้ใจพวกเรานะครับว่า การเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโดยตรง หรือนายกเทศบาล หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยตรง มันจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถมากน้อยแค่ไหน เราจะได้เห็นพัฒนาการในส่วนของการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น และหลายท้องถิ่นนะครับ เราจะเห็นความก้าวหน้าเทศบาลก็ดี องค์การบริหารส่วนตำบลก็ดี เขาจะมีความอิสระในการที่จะใช้งบประมาณ แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยถ้าผลงานไม่เป็นที่ประจักษ์กับชุมชน ท่านจะหวังว่าครั้งหน้าท่านจะได้เข้ามา มันเป็นบทพิสูจน์ให้กับประชาชนได้เรียนรู้ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ในส่วนของประชาธิปไตย บางท่านก็บอกว่าประชาธิปไตยเป็นเรื่องผูกขาด เขาบอกว่าระบบประชาธิปไตยเป็นระบบที่ดีที่สุด เพราะเราใช้เสียงส่วนใหญ่ในการที่จะอนุมัติโครงการต่างๆ มันอาจจะบอกว่าพวกมากลากไป แต่อย่าลืมนะครับว่าระบบที่ดีที่สุดคือประชาธิปไตยประชาชนมีสิทธิ์ ท่านมีสิทธิ์ในการที่จะออกเสียงเลือกตั้ง ดังนั้นการเมืองภาคประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ เพราะท่านเป็นคนสะท้อนและก็ตรวจสอบภาคประชาสังคม และหลายครั้งนะครับที่เกิดเหตุทุจริตในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะมีภาคประชาชนนี่แหละที่เข้าไปตรวจสอบไปดูแลไปร่วมด้วยช่วยกัน เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าในทุกองค์กรไม่มีการทุจริต แต่ถ้าเรามีการตรวจสอบมีส่วนร่วมรักและหวงแหนท้องถิ่นของเราเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าหลายๆท้องถิ่นก็จะเดินไปข้างหน้าทำไมบางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับรางวัลพระปกเกล้าธรรมาภิบาลทำไมบางท้องถิ่นมีแต่การทุจริต ทุกคนต้องมีส่วนในส่วนของท้องถิ่นตัวเอง เมื่อสักครู่ได้คุยกับท่านประธานศูนย์นะครับ เกี่ยวกับการที่จะยกระดับความรู้ในส่วนของแต่ละชุมชน ผมเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ดำรงตำแหน่งดูสำนักช่างภูขันมาไหมครับ มีไหมภูขันภูขันจะไม่มีนะไม่เป็นไร บ้านหนองเข็ง ตอนที่ชาวบ้านมาของงบประมาณ เพื่อที่จะอนุรักษ์ในส่วนของหนองเข็ง ผมบอกชาวบ้านเลยว่า ถ้าชาวบ้านไม่เดินหน้าก่อนอบจ.จะไม่ให้งบประมาณ เราจะไม่เอาเงินเป็นตัวตั้ง แต่ถ้าชาวบ้านไม่รวมกลุ่มแล้วไม่ทำกิจกรรมให้เป็นที่ประจักษ์เราจะไม่ลงงบประมาณร่วมในส่วนของกิจกรรม บ้านหนองเข็งเป็นชุมชนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มันจะมีนกเป็ดน้ำที่มาลงอพยพมาในช่วงฤดูหนาวแล้วก็จะมีชาวบ้านบางส่วนที่จะไปล่านกเป็ดน้ำดังนั้นเขาจึงทำพื้นที่สงวนคือนกเป็ดน้ำบริเวณนี้ห้ามล่า ห้ามจับปลาห้ามอะไรต่างๆ โดยชาวบ้านจะตั้งในส่วนของเวรยามมาดูแล ไปสักพักหนึ่ง โอเคชาวบ้านเริ่มที่จะ เดินหน้าได้แล้วอบจ.ก็สนับสนุนในส่วนงบประมาณก็คือรถอบจ.ไปขุดริมตลิ่งแล้วก็ขอพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อที่จะทำศาลา ปัจจุบันนี้ บ้านหนองเข็งได้รับความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์บุญมีนะครับวัดป่าม่วงไปทำแล้วก็ราชภัฏไปจัดกิจกรรมบ่อยมาก นั่นก็คือภาค ประชาชนมีส่วนสำคัญ เราไม่หวังในส่วนของแต่งบประมาณอย่างเดียว เราเห็นหลายพื้นที่นะครับ ช่วงหนึ่งเราก็จะเห็นในส่วนของการทำจุดเช็คอิน ที่ใช้งบประมาณค่อนข้างจะเยอะของพัฒนาชุมชน เชื่อแน่ว่าร้อยละ ไม่เกิน 20% ที่ยังคงอยู่ แต่ 80% น่าจะหายไปแล้ว ตอนนั้นไม่รู้ว่างบอะไรนะครับตำบลละเป็นล้านนะครับ สร้างซุ้มสร้างอะไรจุดเช็คอินต่างๆมากมาย มันไม่ยั่งยืน วันนี้เรามีวิทยากรที่มีศักยภาพ แล้วก็มาให้ความรู้เป็นวิทยากรกระบวนการกลุ่มนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าสิ่งที่เราได้วันนี้น่าจะนำไปใช้ในส่วนของชุมชนของเรา โดยเฉพาะอีกไม่นานนะครับ เราก็จะมีการเลือกตั้งนะครับ ถ้าตามโปรแกรมแล้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรน่าจะหมดวาระเดือนมีนา นะครับถ้านายกไม่กระโตนหนีก่อนนะครับ เพราะว่านายก ออกกฎหมายแล้วก็มันไปล้อตัวเองนะครับ8 ปี นะครับที่ห้ามเป็นนายก8 ปีแต่ท่านออกมาเองนะครับ ก็รอดูนะครับดังนั้นการเมืองภาคประชาสังคม มีส่วนสำคัญนะครับว่าจะผลักดันให้ส่วนของ การเลือกตั้งเป็นอย่างไรเราจะคอยสอดส่องแล้ว เป็นตัวแทนแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะสะท้อนได้ภาพความเป็นจริงอย่างไรแต่เราคือส่วนหนึ่งนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เหมือนตัวแทนเราที่จะไปบริหารประเทศถ้าเขาเลือกนายก ที่มีความรู้ความสามารถ ให้กับเราบริหารประเทศได้มันก็เดินหน้าได้ แต่ถ้าคนที่จะไปบริหารประเทศเราไม่ได้ก็แย่ ฝากพวกเรานะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณในส่วนของ ตัวแทนนะครับทุกท่าน ที่เข้าร่วมในกิจกรรมวันนี้นะครับโดยเฉพาะ ขอบคุณในส่วนของท่านประธานศูนย์พัฒนา การเมืองภาคพลเมืองนะครับ สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดศรีสะเกษและคณะ วิทยากรทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลา มาอบรมในครั้งนี้ตลอดทั้งผู้จัดโครงการนะครับก็คือ สำนักงานเลขาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจ.ศรีสะเกษ
ประเด็นที่ผมจะชวนคุยวันนี้มันมีอยู่สองเรื่อง นะครับเรื่องแรกนั่นก็คือ ประชาธิปไตยกับความเป็นพลเมือง ซึ่งสองเรื่องนี้มันจะมีความสอดคล้องกัน ประชาธิปไตยกับความเป็นพลเมืองอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันอยู่พอสมควร นะครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของธรรมาภิบาล เรื่องของธรรมาภิบาล และในภาคบ่าย หรืออาจจะก่อนบ่าย ก็จะมีการแบ่งกลุ่มให้ท่านได้มีโอกาสได้แสดงความคิดความเห็น เนื่องจากชื่อเรื่องก็บอกแล้วนะครับ การส่งเสริมพลเมืองดี นะครับ และก็จิตอาสาจริงๆจิตอาสาเนี่ย มันก็คือการมีส่วนร่วมถูกไหมครับเข้าไปร่วมในกิจกรรมต่างๆมันสะท้อนถึงความเป็นพลเมืองวันนี้ประเด็นที่ผมจะพูดประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของ เนี่ยครับความเป็นพลเมือง ความเป็นพลเมือง กับเรื่องของประชาธิปไตย จะชวนคุยไม่ได้คุยหลักอะไรมากแต่ว่าผมจะชวนคุยในสิ่งที่มันอยู่ใกล้กับตัวเราและ สะท้อนภาพของสังคม สะท้อนภาพของสังคม ให้เห็นว่าณ ปัจจุบันนี้เนี่ย ในบริบทสังคมเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร ท่านครับ ถ้าเรามองบริบทสังคมโดยภาพรวม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราจะพบว่า สังคมมีความขัดแย้ง มีการแบ่งกลุ่มแบ่งขั้ว ใช่ไหมครับ ท่านว่าจริงไม่จริงครับ มีการแบ่งกลุ่มแบ่งขั้ว ค่อนข้างชัดเจน และยังมีแนวโน้มว่า จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆท่านรู้จักปรากฏการณ์นะครับ คำถามที่ผมจะถามก็ว่า และบ้านเมืองได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้ นี่คือคำถามแรกก่อนนะครับว่าบ้านเมืองได้ประโยชน์อะไรจากความขัดแย้งเหล่านี้ แล้วเราจะออกจากความขัดแย้งเหล่านี้ได้อย่างไร เราอาจจะมองว่า นักการเมืองแตกแยกแบ่งกลุ่มแบ่งก้อน แต่ในขณะเดียวกันพวกเราเองก็แบ่งกลุ่มแบ่งก้อนไปกับนักการเมืองด้วยใช่หรือไม่ จริงๆเรื่องความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติมากในสังคมประชาธิปไตย แต่คำถามที่ผมถามก็คือว่าความขัดแย้งทางสังคมมันสร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคม บ้านเมืองได้ประโยชน์อะไรจากความขัดแย้ง เดี๋ยวผมบรรยายไปแล้วผมจะอธิบายให้ฟังแล้วผมจะเปรียบเทียบกับต่างประเทศให้เห็นว่า วันนี้เรากำลังเสียโอกาสอย่างไร และผมว่าความเป็นพลเมืองเนี่ย มันคืออะไรพลเมืองผมบอกไว้ตอนต้นว่าพลเมืองคือ พละ คนพละพลังพลังของเมือง ถ้ามันเป็นพลังของบ้านของเมืองก็คือ มันจะต้องทำให้บ้านเมืองมันก้าวหน้าพัฒนาไปใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทำให้บ้านเมือง มันแย่ลงอะไรประมาณนี้ ย้ำว่าผมพูดวันนี้ผมพูดใน ทางวิชาการไม่ได้ไป อะไรกับใครกลุ่มไหนไม่ใดทั้งสิ้นแต่ผมต้องการพูดในฐานะความเป็นพลเมืองว่าเราจะอะไรกันอย่างไรนะครับอันแรกสุดเลยผมพูดถึงประชาธิปไตยก่อน นะครับประชาธิปไตยเนี่ยวันนี้ มันเป็นระบบการปกครองที่ คนยอมรับมากที่สุดในโลก ยอมรับมากสุดในโลก เป็นระบบการปกครองที่เคารพในความเป็นคน ฟังดีนะครับ ระบบประชาธิปไตยเป็นระบบที่เคารพในความเป็นคน เห็นความสำคัญของคนทุกคน ถือว่าคนทุกคนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอันนี้คือสาระสำคัญ คำว่าเห็นความสำคัญของคนคือระบบเนี่ยมันเคารพในสิทธิเสรีภาพของคน เคารพในสิทธิเสรีภาพของคน เคารพในอำนาจของคนแต่ละคนว่าคนสามารถปกครองตัวเองได้ คนทุกคนสามารถที่จะทำอะไรต่างๆได้ ในฐานะของความเป็นสมาชิกของสังคมคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นระบบนี้ มันแพร่หลายและเป็นที่ยอมรับมากที่สุดนะครับ มันมีสาระสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจ ลงในรายละเอียดเล็กน้อยอยู่5ประการ ในระบบประชาธิปไตย ประการแรกก็คือเรื่องหลักของอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน อันนี้ก็ชัดเจน ท่านจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญเกือบทุกฉบับในระยะหลังเนี่ย จะบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนับตั้งแต่ปีรัฐธรรมนูญ 2540 เป็นต้นมา ประมาณมาตรา 4 มาตรา 5 จะเขียนไว้เลยว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน แปลว่าอะไรครับแปลว่าอำนาจในการปกครองทั้งหมดเนี่ยเป็นของประชาชนโดยผ่านกระบวนการเลือกตั้ง โดยผ่านกระบวนการเลือกตั้ง ก่อนหน้านั้นยังไม่ชัดนะครับ ก่อนปี 40 เนี่ย มันจะเขียนไว้ในลักษณะของกฎหมายเขียนไว้ว่าอำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทยท่านไปดูรัฐธรรมนูญในย้อนหลังได้ ก่อนหน้า 40 บอกว่าอำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทย ไม่ได้บอกเป็นของนะคำว่ามาจากกับเป็นของนี่คนละเรื่องเลยนะครับ ใช่ไหมครับมาจากคือ มาอยู่ที่ใครนะครับ อำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทยมาจากมาแล้วไปอยู่ที่ใคร ท่านอยู่ที่ใครครับ ผมขอ อย่างนี้ได้ไหมผมขอมีคนถือไมค์ไปข้างล่างสักคนสองคนได้ไหมครับ คือผมไม่อยากบรรยายถูกไปวันเวคืออยากให้มีการ พูดคุยด้วยดีไหมครับคืออยากให้ข้างล่างนี้ได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แลกเปลี่ยนด้วย นะครับ คำว่ามาจากเนี่ยมันคือมันออกจากประชาชนแล้วมาอยู่ที่นักการเมืองถูกไหมล่ะครับเพราะนักการเมืองเขามาบริหารประเทศ แต่ตอนหลังเขาบอกไม่ใช่แล้ว พอไปจากประชาชนแล้วมันหมดเลยนะ มันหมดเลยนะกับตอนหลังที่บอกว่าเป็นของเนี่ยมันยังเป็นของประชาชนอยู่ใช่ ถ้าคุณทำผิด ประชาชนสามารถถอดถอนนักการเมืองได้
สัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน